ถ้าชีวิตคุณยังไม่ขยับอาจไม่ใช่เพราะคุณทำผิด แต่อาจเพราะหัวใจของคุณยังปิดอยู่ ดรโจดิสเพนซาบอกว่าหัวใจของเรา คือประตูไปยังพลังงานสูงที่สุด หัวใจที่เปิด เท่ากับคลื่นพลังงานใหม่ หัวใจที่ปิดเท่ากับดึงดูดซ้ำเดิมแบบไม่รู้ตัว หัวใจคือเสาอากาศที่ส่งสัญญาณ ว่าคุณพร้อมจะรับพลังใหม่หรือยัง แล้วจะเปิดศูนย์พลังนี้ได้ยังไง ขั้นแรก หายใจลึก แล้วโฟกัสที่กลางอก ขั้นต่อไป ระลึกถึงความรักหรือความขอบคุณให้ลึกให้จริง คงความรู้สึกนั้นไว้ จนรู้สึกว่าหัวใจของคุณเริ่มเปิดจริง ๆ เมื่อหัวใจเปิด คุณจะเปลี่ยนพลังงานที่คุณส่งออกไปทันที อยากเปลี่ยนชีวิต เริ่มจากเปิดหัวใจ เพราะความรู้สึกของคุณ คือคลื่นพลังงานที่จักรวาลตอบกลับอย่างแม่นยำ อย่าลืมกดแชร์ไปให้กับคนที่คุณรัก และกดเป็นเพื่อนเราไว้เพื่อรับข้อมูลดีๆทุกวัน